สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน วันนี้แต่งตัวสวยเลย อายว่าอายจะไปทำบุญนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะไปทำบุญ อายมีเรื่องที่จะบอก พี่น้องที่ซื้อติบข้าวอายไปนะ อย่าเพิ่งเอาใส่ข้าวเด้อ เอาไปแช่ก่อนจัก 2-3 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็เอาแปรงขัดขัดขัด เพราะว่ามันจะมีกลิ่นนะคะทุกคน กลิ่นของไม้ไผ่แบบนี้นะ พี่น้องก็เอาไปขัดก่อนเด้อ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่เอาแบบว่าซื้อข้าว 5 บาท 10 บาท ถุงละ 5 บาท 10 บาทแบบนี้นะ แบบนั้นน่ะ ใส่เลยก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะมีพลาสติกข้างในใช่ไหมคะ อย่างนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เลยมาบอกพี่น้องอะนะ มีเรื่องจะมาบอกพี่น้อง แล้วก็มีเรื่องอยากเว้ากับพี่น้องอีก คิดผิดแฮงนะคะ คิดผิดมาก โดยที่แบบว่าถ้าถามว่าอายเป็นคนที่วู่วาม เป็นคนที่วู่วาม บ่ได้ศึกษาอหย่างมากมายนะพี่น้อง ที่นี้ก็คือไปต่อผมอะ 7,000 กว่าบาทนะ บ่ได้ฮอดเดือนหนึ่งไปถอดออกแล้ว ถอดเองพร้อม เพราะว่าค่าถอดเขาจะเอา 500 เนาะ อายก็เลยให้น้องโบเป็นคนถอดให้อายนะคะ ถอดเอง เพราะว่าอหย่าง หนึ่งเลยมันร่วง ร่วงแล้วมันบ่แม่นร่วงแค่จุกของผมปลอมนะคะ มันร่วงหมดเลย มันร่วงทั้งผมปลอม ทั้งผมจริงเป็นกระจุกกระจุก พอถอดมาปุ๊บ อายมัดเบิ่งผมเจ้าของ อายฮู้เลยว่าผมเจ้าของน่ะ เหลือนิดเดียวพี่น้อง คือดี โชคดีมากที่อายเป็นคนผมหนานะคะ ไม่งั้นคือหมดแน่นอนนะคะ หมดแน่นอน หมดหัวแน่นอน คือว่าจังนั้น เพราะว่าเวลาที่เฮานอนทับหรือว่าเฮาหนีบผมหรือว่าอะหยังแบบนี้น่ะ มันจะหนีบไปนำ มันหนีบไปนำแล้วมันก็จะหลุดไปด้วยทุกๆครั้งไปนะคะ ทุกๆครั้งไป มันเฮ็ดให้เฮาแบบว่า ที่ตัดสินใจเอาผมออก เพราะว่ามันหลุดเกือบสิหมดแล้ว ปานแมงกะพรุนแล้วฝั่งนี้พี่น้อง อายก็เลยเอาออกหมดเลย เอาออกหมดนะคะ โอ้ย เสียดายเงินนะคะ เสียดายเงิน คือพี่น้องว่าแหละ เดี๋ยวเราก็มาจ่มว่าเราเสียดายเงิน แม่นอีหลี อายก็ยอมรับนั่นแหละ เพราะว่าอายก็บ่ได้ศึกษา อายเป็นคนวู่วาม ถ้าอายคิดอยากเฮ็ด อายก็คืออยากทำอะ นิสัยนะคะ คิดอยากทำก็คืออยากทำ เพราะที่นี่บ่ได้ศึกษาอย่างมากมาย ถ้าถามว่าเคยต่อบ่ เคยต่อตอนเฮ็ดงานโรงงานมัน 1,000 กว่าบาทเนาะ ก็ต่อก็มันก็เจ็บหัว มันเป็นกิ๊บใหญ่แล้ว เดี๋ยวนี้นะ มันมีหลายๆอย่างที่แบบว่าให้ศึกษานะพี่น้อง มันสิมีนาโนริง มีต่อเคราตินนี่เนาะ อายก็ศึกษา อันนี้มันเป็นปุ่มน้อย อายคิดว่ามันก็คงสิบ่ได้รั้งผมอหย่างมากมาย ที่ไหนได้ มันรั้งกว่าเก่าอีก แล้วบัดนี้มันหลุดหมดเลย หลุดทั้งพวงเลย อายคิดว่าถ้าสมมุติว่าอายยังเก็บไว้อยู่นี่ บ่รอดแน่นอน อายก็เลยตัดสินใจที่จะ เอาออก เสียดายเงินแฮงขนาดเลยนะคะ เสียดายแต่ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้ทำแค่นี้แหละพี่น้องเอ๋ย ถ้าถามว่าผมยาวน่ะ สไตล์ของอายนะคะ สไตล์ของอายจริงๆน่ะ อายเหมาะกับการเอาไว้ผมยาว เอาไว้ผมยาวแล้วก็ผมดำ สไตล์ของอายอีหลีเนาะ แต่พอตอนที่พี่น้องเห็นบ่ ตอนที่อายตัดผมสั้นน่ะ ก็ตัดแบบตกใจ เฮ็ดหยังก็คือ อายเป็นคนหนึ่งที่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบสุดๆไปเลยนะ ถ้าทำอะไรก็คือสุดๆไปเลย แบบนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า มันก็เลยแบบว่า โอ้ ตาย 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 เว้าแล้วก็คือทุกร้านนี่นะคะทุกคน มันสิมีทั้งดีและไม่ดี เหมือนร้านทำต่อผมอันเนี้ย ต่อผมเขาบ่ค่อยเป๊ะนะคะ แต่ว่าต่อขนตาเนี่ย ต่อขนตาเนี่ย พี่น้องเห็น มันยังบ่ได้หลุดเลยนะคะ คือเขาเฮ็ดดีแฮงเนาะ อันนี้ที่อายแนมกล้องดูๆ เพราะว่าอายขับรถตรงบ่มี ถนนที่บ่มีรถปานใดเด้อจ้ะเด้อ นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาจ่มสู่พี่น้องฟัง ที่ซื้อกระติบข้าวไปแช่ก่อนเด้อ บัดสิว่า อ้าว มันคือขิวแท้น้องอายหั้นนะ มันก็จะขิวเพราะว่ามันลงสแลกด้วยเนาะทุกคน อายก็มาเว้าให้ฟังหั้นนะ หิวน้ำ นั่นแหละค่ะ ทุกคน คนเฮาเนี่ยมันต้องผิดพลาดก่อน วันนี้อายก็ฮู้แล้วว่า หนึ่งคือผมที่ซื้อไปน่ะ อายก็สิไปถามเขาว่า ซื้อคืนอยู่บ่ ก็คืออาจจะไม่เต็ม 2,000 ก็ยังดี เพราะว่าอายซื้อมา 4,000 แม่นบ่พี่น้อง 4,500 อายซื้อมา 4,500 อายขายจัก 2,000 ก็ยังดี ในความคิดของอาย อายก็สิไปถามเพิ่น เพราะว่าอายอาจสิไปกลับไปต่อขนตานะ แล้วก็เฮ็ดเล็บ เฮ็ดเล็บน่ะ ร้านตัวนี้ก็บ่ปานใด แต่ว่าร้านของน้องดิวนี่ โอ้ย สุดยอด ร้านน้องดิวนี่ ว่าง่ายๆเด้อ เขี่ยออกก็บ่ออก เขี่ยให้ออกก็บ่ออก ร้านน้องดิวน่ะ เขี่ยให้ออกก็บ่ออก เฮ็ดจั่งใดก็บ่ออก คือว่างานของลาวน่ะ แน่นอนอีหลี นี่ค่ะ ถืกพร้อมพี่น้อง ตรงที่อายไปต่อเนาะ มัน 550 บาท ของน้องดิวแค่ 300 บาทนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เป็นลายของลูกแก้วเนาะ ลูกเล่นของลูกแก้วนี่ เวลาเล่นแบบนี้มันก็สิมีลูกเล่นของมันเนาะทุกคน นั่นแหละค่ะ อายก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟัง มาเว้าอะนะ บางเทื่อก็ชีวิตคืออายว่าแหละ อายก็คือปานคนอยู่ผู้เดียว บ่เว้านำพี่น้องก็จักสิเว้านำไผ แล้วสิว่าแหละ เอ้า แล้วครอบครัวเจ้า พ่อแม่พี่น้องเจ้าเด้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มีเวียกของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็มีเวียกของเพิ่นเนาะ แม่อายตื่นเช้ามาบ่เห็นหน้าลาวแล้ว ลาวไปไสบ่ ลาวไปไฮ่ไปนา ลาวอยู่ซื่อๆบ่เป็น พ่ออายลาวก็ไปของลาวนะคะ ส่วนน้องโบก็พู้นแหละ อายจั่งสิเห็นลาวก็เลิกงาน บางเทื่อเพิ่นก็ไปเล่นกับหมู่กับพวกเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้มาอยู่กับเฮาตลอดแบบนี้นะ ส่วนน้องเกด คนถามว่าน้องเกดไปไหน น้องอาย น้องเกดไปไหน น้องเกดเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯแล้ว หลานชายก็ไปเฮ็ดงานอยู่โอชิเน อยู่สกลนครนะคะ บางเทื่อกลางเว็นอายก็เข้าไปร้านผลไม้ บางเทื่อก็บ่ได้เข้า เพราะถ้าว่ามื้อใดบ่ได้เอาผลไม้ลง อายก็ไม่ได้เข้านะคะ เพราะว่าผลไม้นี่ <coughs> ผลไม้บางอย่างอายฮับมาจากหลานอาย ก็คือผู้ชายที่ไปช่วยอายปอกทุเรียนน่ะ คือพี่ชายของน้องเกดนะคะ บางอย่างก็รับจากเพิ่น บางอย่างก็เข้าไปเอาเองอยู่สกลนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ยังไม่ได้ไปวิ่งเอาผลไม้ อายก็เลยว่าง อายก็เลยคิดว่า เออ อายจะไปทำบุญดีกว่านะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี่คุยกับพ่อใหญ่นะคะ ได้คุยกัน คุยกันเรื่องเดินทางทริปไปสวีเดนนี่แหละ ก็คือตามที่เว้ากันนั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่าจากที่แบบว่ามันมีปัญหาอย่างสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ที่อายบ่สามารถบินตรงไปสวีเดนนะคะ อายจะซื้อตั๋วไป Bangkok to Paris Paris to Stockholm นะคะ ก็คือบินสามต่อ บินตรงแบบนี้บางเทื่อนะ คือวีซ่าเชงเก็นที่อายก็บ่รู้เด้อ ผู้ใดฮู้เว้าให้ฟังแหน่ อันนี้คือบ่รู้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าว่าบ่รู้ก็ยังสิเว้า ผู้ใดฮู้แหน่วีซ่าเชงเก็นน่ะ แต่ก่อนน่ะ คือเฮาขอของฝรั่งเศสก็จริง เฮาบินไปประเทศใดก็ได้เนาะ ในเครือข่ายของเชงเก็นน่ะนะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งว่า คนที่อยู่โรมาเนียเนาะ เพิ่นอยากไปอิตาลีล่าสุดน่ะ แล้วมันไปบ่ได้ ตำรวจเป็นคนไปส่งนะคะทุกคน ตำรวจเป็นคนไปส่งไปอิตาลี พ่อใหญ่ก็ย้านแบบ <coughs> พ่อใหญ่ก็ย้านอันบัดนี้ พ่อใหญ่เพิ่นก็ย้านแบบ เออ เพิ่นด้วยนิสัยของพ่อใหญ่เพิ่นสิมักหาข้อมูลจั่งนั้นจั่งนี้ เพิ่นก็เลยไปหาข้อมูลมา เพิ่นเลยบอกกับอายว่า ซั้นเธอไปซื้อตั๋วไปฝรั่งเศสดีกว่า เพราะว่าเพิ่นคิดว่าถ้าสมมุติว่าถ้าไปสวีเดน ถ้ามีเรื่องยุ่งยาก ย้านแบบไปส่งโตไปฝรั่งเศสก่อนจั่งบินไปสวีเดนอีหยังประมาณนี้นะ เพิ่นเลยคิดว่าฉันจะซื้อตั๋วให้เธอ อายก็จะบินไปจากกรุงเทพไปปารีส ปารีสแล้วก็ไปสต็อกโฮล์ม แต่เพิ่นยังบ่ได้ซื้อตั๋วให้อาย อายก็เลยไม่รู้ว่าอายจะบินวันไหน อายมาบอกพี่น้องว่าอายได้ไปแน่นอน ไปหาป๊าแน่นอนนะคะ แต่ว่าอายไม่รู้ว่าอายจะไปวันไหน เพราะว่าป๊าเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะซื้อตั๋วในวันที่เพิ่นถึงสวีเดนนะคะ เพราะว่าอีหยังคือว่าแบบนั้น เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นเมื่อย หรือว่าเพิ่นบ่รู้ว่ารถคาราวานคันนั้นน่ะ รถบ้านคันนั้นน่ะ มันสิไปฮอดใด มันสิใช้ได้ 100% บ่ ถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหา เพิ่นก็ต้องตีกลับไปแบบนี้นะพี่น้อง เพิ่นเลยบอกกับอายว่า ฉันจะซื้อตั๋วให้เธอตอนที่ฉันอยู่สวีเดนนะ นั่นก็คือเพิ่นก็สิเดินทางจากนี้ไปก็ประมาณ 10 กว่ามื้อเนาะ เออ นั่นแหละค่ะ และหลังจากนั้นไปเพิ่นบอกกับอายว่า เพิ่นก็ยังสิซื้อเต็นท์ให้อาย ซื้อเต็นท์จากเดคาทลอนไปสวีเดน อายเลยบอกว่า โอ้ ด้วยรถมันน้อยนะ อายเลยบอกว่าเดี๋ยวไปซื้ออยู่พุ้นก็ได้ ไปซื้ออยู่ตรงใกล้ๆ เอเรียของพวกอีเกีย พวกอีหยังหั้นนะพี่น้อง ตรงที่พวกอายไป พ่อใหญ่บอกบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเพิ่นสิไปเบิ่งให้หั้นแหละค่ะ ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าอายได้ไปแน่นอน แต่วันไหนยังไม่รู้นะ ที่ไม่รู้เพราะว่าเพิ่นใช้เวลาย่างเดินทางไปนะคะ อายถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งว่าอยากให้อายไปรับอยู่ฝรั่งเศสบ่ เพิ่นบอกว่าบ่ บ่ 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 เพิ่นสิลองเอง เพราะว่ารถคันนี้อะ รถที่เพิ่นสิเทสเนี่ย มันต้องเป็นการแบบว่าใช้ผู้เดียวอะนะพี่น้องนะคะ นั่นแหละค่ะ อายก็เลยมาคุยกับพี่น้อง พาพี่น้องไปเฮ็ดบอกเฮ็ดบุญนะคะ ตามภาษา ใช้ชีวิตให้มันคุ้มพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามื้อข้างหน้าสิเป็นแนวใดเนาะ เออ นั่นแหละค่ะ แล้วก็อายขอบคุณที่ทุกคนบอกว่าทำไมไม่อยู่กับแก 6-7 เดือน เพิ่นให้อายอยู่แบบนี้ก็คือแบบนี้เนาะ รอบหน้าจั่งไปอีกก็ได้นะ ไผสิคิดว่าอายหน้าเฮ็ด ก็ยังดีกว่าหน้าเงินก็แล้วแต่เนาะ โอเค พ้อกับอายคลิปใหม่เด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ